เอาละครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกกลับมาอีกแล้วนะครับมีเตะกัน3วันแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบจัดหนักจัดเต็มและคู่ใหญ่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพรีวิวกันเลยครับเรามาเริ่มต้นที่ตารางคะแนนกันก่อนที่จะเริ่มคิกออฟสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับมีอยู่9คะแนนครับ3นัดรวดชนะทั้งหมดเลยนะครับยิงได้10เสีย4ประตูเท่านั้นนะครับขณะที่เมืองทองครับเมืองทองนี่รองจ่าฝูงนะครับทุกท่านนะยิงไป5เสียไป2ครับขณะที่ราชบุรีครับยิง4เสีย1มี7แต้มนะครับก็7แต้มเนี่ยมีอยู่3ทีมแล้วก็แบงคอกอีกทีมหนึ่งนะครับที่เหลือก็ยาวไปนะครับขณะที่โซนท้ายตารางที่มีอยู่1คะแนนมีเพียง3ทีมครับมีลำพูนระยองและอุทัยในอันดับสุดท้ายนั่นเองนะครับเหลือจะเชื่อนะอ่ะผลการแข่งขันสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติย้ำกันหน่อยนะครับรื้อฟื้นนะครับอุทัยครับแพ้อยุธยาไป1-4ครับโอ้โหหนักครับจีโน่ฮะแล้วก็ทางด้านของโคราชครับแพ้ราชบุรี 2-0 เป็นเกมที่ธนวัฒน์เนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยิงประตูครับลำพูนเสมอกับชลบุรี 2-2 ครับทรูแบงค็อกครับชนะ BG ปทุม 2-1 ต้องบอกว่านาทีบาปแล้วครับ BG ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องเร่งเครื่องแล้วมีหนำซ้ำยังเจอข่าวชนาธิปเจ็บอีกนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าไหวไม่ไหวนะครับการท่าเรือครับเสมอกับระยอง 1-1 ครับกาม่านี่เป็นงงเลยนะความเดิมตอนที่แล้วกาม่าบอกว่าเปิดมาอย่างดีแต่ว่าอีก2นัดถัดมาอย่างแผ่วเลยนะครับขณะที่เชียงรายเจอบุรีรัมย์ครับความเป็นบุรีรัมย์ยังไงก็แข็งแกร่งแต่ว่าเชียงรายโชว์ศักยภาพนะว่าเฮ้ยปีนี้สู้ได้นะถ้าแบบลุยๆตั้งใจเข้มข้นหน่อยเนี่ยทำได้ครับขณะที่พีทีประจวบครับเล่นดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสมอกับสุโขทัยในบ้านจริงๆน่าจะมี3แต้มนะครับแต่ว่าความไม่คมเองอะไม่คมพอนะครับจ่อๆยิงออกขณะที่เมืองทองครับเจอกับพลังการโอ้ต้องบอกเลยครับว่าเมืองทองยอดเยี่ยมครับแต่พลังการนี่ตัวแพงผลงานไม่ดีไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับอ่ะขณะที่สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวกันนะครับก็ในบางคู่นะแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยคือบุรีรัมย์ครับเจอพีทีประจวบนะครับอุทัยเจอ BG อันนี้วันศุกร์เดี๋ยวเราดูกันด้วยนะครับขณะที่วันเสาร์ครับชลบุรีแบงคอกสุโขทัยลำพูนราชบุรีการท่าเรือครับแล้วก็วันอาทิตย์ครับเป็นระยองเจอเมืองทองนะครับอยากดูคณะมากเลยว่าจะเล่นเป็นยังไงนะอยุธยาครับเจอกับสิงห์เชียงรายแล้วก็ทางด้านของพลังการเจอกับโคราชนครราชสีมานั่นเองครับเกมแรกครับที่เราจะไปพรีวิวกันเนี่ยก็มากันที่บุรีรัมย์ครับเจอกับประจวบนะครับต้องบอกว่าเล่นกันที่บ้านบุรีรัมย์ครับรายชื่อของบุรีรัมย์เนี่ยตัวนักเตะเขาเยอะมากนะครับ full team แล้วครับคือถ้าไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีนิวเอเทริชนะครับมีพันษาดูเกลโกมยองซอกนะครับคือต้องบอกเลยครับว่าโกมยองซอกเนี่ยมีเลอยพอสมควรพอจับคู่กับดูเกานะครับแต่ว่าสิ่งที่ช่วยทางด้านของบุรีรัมย์ได้เลยคือแซนดี้วอล มานี่แบบโอ้โหใช้ประสบการณ์ในการเล่นต่างประเทศในการเล่นเจลีกในการเล่นโอ้โหหลายๆทีมมานี่ช่วยได้เยอะนะครับแล้วโควต้าอาเซียนด้วยทั้งเปิดทั้งยิงอ่ะอันนี้คือของดีจริงนะครับคือมาเติมเต็มปิดช่องว่างทางด้านขวานะครับขณะที่ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นสัสลักษณ์แล้วก็ตรงกลางนะครับใช้โกรันคาวซิตที่เปลี่ยนตัวลงทะเบียนมานะครับกับปีเตอร์ซูดนั่นเองครับคือซูดนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งปีเตอร์กับโรเบิร์ตซูดเนี่ยคู่พี่น้องคู่นี้หวานเจี๊ยบครับนะฮะรอให้มันจูนกันอีกนิดนึงทั้งระบบทีมเนี่ยตรงกลางนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมว่ากระฉูดตอนนี้มันอยู่ในการเขย่าที่มันเริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะบุรีรัมย์จะเป็นยอดทีมที่อันตรายสุดๆในการแข่งขันนะครับทุกรายการที่ลงเล่นอย่างแท้จริงครับแล้วก็มีบิโซลี่นี่หมดคำถามครับโอ้โหกระชากลากเลื้อยยิงนี่ทะลุทะลวงเป็นโอ้โหยิงสบายอะว่างั้นเถอะสุภชัยใจเด็ดครับยังคงความยอดเยี่ยมกับสโมสรแต่กันในนามทีมชาติก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับมันคงจะต้องปรับกันพอสมควรคือบุรีรัมย์เนี่ยเรียกได้ว่าเจอกับเชียงรายเกมก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่ก่อนพักเบรกเนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีแต่ว่าก็มีช่วงยากลำบากนะไม่ใช่ว่าเขาเล่นดีตลอด 90 นาทีนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่แสดงให้เห็นคือทีเด็ดทีขาดเขามีตัวเปลี่ยนนะครับเขามีตัวใช้ธนกิจไหมนะครับลงมานะครับหรือว่าจะเป็นศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเรียกมาปุ๊บใช้ได้เลยทีเด็ดจริงๆนะครับมีทางด้านของบาวเออร์ธีรทรคือทุกคนเนี่ยสามารถทดแทนกันได้หมดขณะที่ประจวบแหละครับประจวบจะสู้กับบุรีรัมย์อย่างไรต้องบอกงี้จะสู้อย่างไรนะครับประจวบไม่ใช่หมูนะใครได้ดูฟอร์มเล่นโคตรดีเลยนะทุกคนแต่เพียงแต่มันไม่คมนะครับมันไม่คมนะฮะคือเริ่มมาตั้งแต่แดนหลังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโค้ชเตี้ยเนี่ยวางแผนอย่างแยบยลอยู่แล้วนะครับในการส่งผู้เล่นลงสนามมีทั้งแบร์นาโดนะครับมีทั้งนิวโฮมนี่เล่นดีนิ่งนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยนิวโฮมเนี่ยช่วยเกมของประจวบได้เยอะพอมาอยู่ภายใต้การคุมทีมของสะสมพบประเสริฐเนี่ยแนวรับใช้ได้แล้วก็มีพลเอกมณีกรเจนเซ่นจี๊ดจ๊าดดีเหลือเกินริมเส้นนะครับแต่ว่าในเกมรับต้องมาดูว่าจะเอาทางด้านกองหน้าของบุรีรัมย์อยู่หรือเปล่าเจอซูดเข้าไปเจอสุภชัยเจอแซนดี้วอลเนี่ยเจนเซ่นเอาอยู่เปล่าพลเอกนะครับมันเดือดมากเลยนะวอลนี่เติมกระจายเปิดยับนะครับขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็เป็นกัปตันทีมนะครับจิรพันธ์ครับต้องบอกว่าก็ต้องเจอเกมบุกอยู่ดีครับทั้งซ้ายทั้งขวามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ของบุรีรัมย์เกมรับสำคัญมากครับโค้ชเตี้ยจะทำยังไงหรือเอาทางด้านของธีรบัสซี่เนี่ยลงมาช่วยตัดเกมก่อนที่จะถึงแนวรับนะครับแล้วก็ยังมีชาววัดวีรชาตินะครับมีการนรินทร์นะครับคือพวกนี้ต้องช่วยในเกมรับหมดนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะตั้งรับเลยไหมเพราะว่าวันนี้เป็นเกมเยือนไงแล้วบุรีรัมย์เล่นในบ้านโอ้โหคงมารับหรอกครับคือเปิดใส่ครับยิงไส้แตกนะฮะแต่จะบอกว่าเฮ้ยประจวบสวนกลับอย่างโหดนะครับไม่หมูนะมีทั้งโรแมงอาบรองนะครับทั้งแข็งทั้งคล่องทั้งดุทั้งดัน และก็ยังมีโรดิโก้นะครับกองหน้าลูกกลางอากาศใช้ได้แข็งใหญ่อึดถึกทนนะครับแล้วก็มีตัวจิ๊ดจ๊าดที่กำลังมานะครับแต่ว่าก็ต้องดูหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับพันธมิตรตัวสำรองเขาก็มีนะครับมีเอ็ดการ์เมนเดสอย่างเงี้ยครับโอ้มีตาอัวคือขุมกำลังนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นรองนะครับมีนิกเทเลอร์อย่างเงี้ยครับประจวบเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเกมนี้สำคัญแล้วก็ไม่ง่ายสำหรับบุรีรัมย์แต่ว่าได้เปรียบอยู่แล้วยังไงเจ้าบ้านก็ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าจะบอกว่าหลายๆคนบอกโอ้ยเจอประจวบรูปปากผมว่ามันก็ไม่ได้น่าจะง่ายขนาดนั้นนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้อาจจะถล่มก็ได้นะคู่นี้นะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับอ่ะไปต่อครับอุทัยครับคู่นี้น่าสนใจนะอุทัยเจอ BG นะครับเพราะว่าอุทัยเนี่ยอยากให้โฟกัสทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับเจอกับ BG จะเอาอยู่ไหมจีโน่ต้องหนีตายครับต้องหนีให้ได้ครับตัวผู้เล่นเยอะนะแต่เจอทีเด็ดโกมิดเข้าไปต้องบอกเลยครับว่าไม่รู้ช่วยฝั่งไหนก็แน่แต่ว่าตัวหลักๆอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสครับกำลังฟอร์มแรงแต่ว่าในนามสโมสรตอนนี้มันเหมือนไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็จับยังไงมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับคือเหมือนกับว่าเขายังจับทางอุทัยไม่ถูกนะมีทั้งเจมส์เบเรตฟอร์ดชารารัมโบสเนี่ยครับยาโล่แต่ทีเด็ดยาโล่นี่ก็โดนนะบอกเลยนะครับยาโล่นี่มีปัญหาพอสมควรนะครับแล้วก็แนวรุกมีอิซ่ามีทางด้านของชิโกซี่เนี่ยครับคือดูไปดูมากลับกลายเป็นว่ามันเหมือนมันยังไม่เป็นประสานเป็นเนื้อเดียวกันแต่การเจอกับทางด้านของ BG ก็ใช่ว่าดีนะครับแต่ทีเด็ดเขายังเยอะเขายังมีทีเด็ดเยอะนะครับมีเอ็นเดียเย่ลูกมงซันโดคัตเซ่วาลิสทาทากินะครับโอเซอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้แหละต้องระวังไว้ตรงนี้นะครับถ้าเจาะทางด้านนี้ได้นี่ก็น่าสนใจนะครับมีโนซึดะกิษดาโจเอลโลเปสอย่างเงี้ยครับคือฟอร์มโดยรวมของ BG เนี่ยต้องบอกว่าการเจอกับแบงคอกทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไปเจอนาทีบาปไงแล้วตอนนี้ไม่รู้ชนาธิปนี่ไหวหรือเปล่าแต่เจริญศักดิ์นี่น่าจะได้ลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีทีเด็ดทีขาดวันนี้ไปเล่นที่อุทัยและอุทัยต้องการเก็บ3แต้มผมว่าถ้า BG ไม่มีแต้มเนี่ยนะครับหรือถึงขั้นแพ้นี่หนักนะหนักนะในทางกลับกันถ้าเจ้าบ้านไม่มีแต้มจีโน่เนี่ยกลับอิตาลีหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรระเบิดเวลารอ timing นะครับคู่นี้เนี่ยทางอุทัยเนี่ย5นัดหลังสุดมีแค่1แต้มครับทุกคนฮะคือถ้านับตามที่มันขึ้นมานะจริงๆแล้วมันเล่นไทยลีกแค่3นัดไงแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้านับเป็นแต้มก็ชนะมีเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ทางด้านของBG นะครับ BG เล่นไทยลีกมา3นัดนะครับก็มีชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลงานก็ต้องบอกว่าเร่งเครื่องต้องเร่งเครื่องเดี๋ยวมันจะห่างไปเรื่อยๆนะครับก็มี4แต้มเนาะอ่ะสำหรับคู่นี้การเจอกันคราวที่แล้วเสมอกัน 1-1 แล้วก็ก่อนหน้านั้น BG ชนะทั้ง2นัดเลยนั่นเองนะครับแต่เกมนี้ผมยังเชื่อนะครับว่า ทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ผู้มาเยือน ยังไม่ได้มีใครแสดงแสงยานุภาพออกมาเยอะอาจจะแบ่งแต้มกันไปก็ได้นะครับอ่ะไปต่อนะครับราชบุรีกับการท่าเรือคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับทางราชบุรีเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเลยคือผมว่าฟอร์มของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยอยากจะรู้ว่าตุลาคมที่จะถึงนี้อีก 15-20 วันเนี่ยเดี๋ยวจะแข่งกันอยู่แล้วทีมชาติชุดใหญ่นะครับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะฮะถ้าธนวัฒน์ยิงอีก 2-3 ลูกเนี่ยแล้วไม่ติดเนี่ย มีคำถามอยู่นะ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเพราะอะไรเล่นไม่เข้าระบบหรือเปล่าแล้วโคตรเข้ากันเลยเล่นกับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับโอ้โหเล่นเป็นปีเป็นคุยเลยกฤษณะนนท์เนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับคือถ้าใครดูก็ชอบอ่ะผมว่านะแล้วบอลมีทรงมากนะครับเซตไปเซตมาเล่นด้วยกันโอ้โหเขาเรียกว่ากลมกล่อมนะครับสำหรับทางด้านของราชบุรีแล้วทางด้านของโค้ชโย่งก็บอกเลยนะว่ามีเทคนิควิธีการมีการพูดคุยกันในทีมมันเป็นสปิริตทีมแล้วตอนนี้มันคือทีมฟุตบอลมันคือความสามัคคีนะครับมันคือการโฟกัสร่วมกันผมว่าเฮ้ยแล้วโค้ชพี่ฟุกเนี้ยนะฮะคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาเนี่ยเขาก็ลงมาดูเองด้วยผมว่ารู้สึกว่าทางราชบุรีจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆปรับจูนได้เข้ากันเรื่อยๆนะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยมีเนเกบ้าเอ็นจีว่าตาหน้าเดี๋ยวต้องเช็คอาการบาดเจ็บด้วยนะอันนี้ก็อัปเดตให้ดูก่อนส่วนแนวรับเนี่ยผมว่าใช้ได้อยู่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่นะครับเพราะว่าจากการลงสนามมาเนี่ยราชบุรีครับเสียประตูแค่ลูกเดียวนะครับโอ้โหนี่คือทีมที่ดีที่สุดมีอยู่2ทีมนะที่เสียลูกเดียวเนี่ยราชบุรีเสียลูกเดียวกับสุโขทัยเสียลูกเดียวนะครับที่เหลือเสียหลายลูกนะครับก็ต้องบอกว่านี่กองหลังของราชบุรีน่าสนใจนะทุกคนนะ แล้วก็ทางด้านของการท่าเรือโอ้โหอยากดูฟอร์มตัวเจ็บเยอะนะครับคราวนี้จะฟื้นหรือยังนะทั้งเปเรอากองหน้าเมนเดสกาก้านะครับแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายยังมีทางด้านของโนบุรุนะฮะชิมุระแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีคือตัวเต็มมากเลยแต่กาม่าจะช่วยเค้นและดึงออกมาได้ไหมมีเลบินซูลาก้าอย่างเงี้ยนะครับอิรักนะฮะมีสุพนันคือมันทีมชาติหมดเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละว่าเฮ้ยแต่ละคนเป็นแบบไหนอย่างไรแต่อยู่ที่โค้ชและคราวนี้ว่ากาม่ามีของขนาดไหนช่วยท่าเรือได้ไหมไม่ใช่สตาร์ทแรงแต่ว่าไปปลายผ่อนแผ่วอย่างนี้ก็ไม่ได้เนี่ยนะฮะนี่โค้ชระดับแบบชั้นนำแล้วแหละต้องลุยหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ เดือดแต่ว่า ตอนนี้ขอกาเสมอไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะมันดีทั้งคู่นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ